ขอต้อนรับสู่กระแสข่าวดัง บอย ศิริชัยอัปเดตหลังรถตู้ลงข้างทาง วันที่ 9 มีนาคม 66 เพจแจ้งข่าวได้โพสต์ข้อความระบุว่า ขอให้ปลอดภัยเด้อ รถหมอลำ #ใจเกินร้อย บอย ศิริชัย ประสบอุบัติเหตุที่บ้านนาหาด ตำบลพระธาตุ อำเภอนาดูน จังหวัดมหาสารคาม ในระหว่างเดินทางมาทำการแสดงที่งานนมัสการพระบรมธาตุนาดูน #แจ้งข่าว อย่างไรก็ตามยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บขอให้ทุกคนปลอดภัยเด้อ ล่าสุดแฟนเพจบอย ศิริชัย หมอลำใจเกินร้อยก็ได้ออกมาอัปเดตเหตุการณ์ดังกล่าวระบุว่า เหตุเกิดเวลาประมาณ 14:30 น.อีก 3 กิโลเมตรจะถึงงาน แต่คนขับเกิดอาการหลับในขึ้น ครั้งนี้ถือเป็นประสบการณ์สำคัญว่าง่วงไม่ขับ เพราะมันคือเสี้ยววินาที ซึ่งรถจะต้องย้ายไปไว้ที่สภ.นาดูน เจ้าของพื้นที่ โดยเมื่อคืนนี้เดินทางมาจากอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี แต่เดินทางไกลสะสม2ครั้งแล้ว คนขับจึงมีอาการเพลีย ตอนนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บทั้ง3รายอยู่ที่โรงพยาบาลอาการปลอดภัยแล้ว ขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ง่วงไม่ขับนะคะเพื่อนๆ